3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เราเกิดมาก็ถูกตัดสิน ถูกดักกินจากชายเป็นใหญ่ คือรังบอกที่ย่ำยีเรา คือความรุนแรงที่มึงไม่บอก เราเกิดมาก็ถูกกดหัว ต้องเจียมตัวให้ชายเป็นใหญ่ คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา คือความอัปรีที่มึงต้องมอง มึงนั่นแหละฆาตกร ทำเป็นสอนให้เราหมอบกราบ สั่งให้เราอยู่ในโอวาท มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา กูจะได้จะได้ยังไงจะไปเที่ยวไหนมันก็เรื่องของกู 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 มึงต่างหากที่ข่มขืนเรา มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา ตำรวจทหาร ศาลยุติธรรม ทั้งประเทศ สถาบัน รัฐเพิกเฉยต่อเสียงของเราก็คือรัฐที่ข่มขืนเรา รัฐเพิกเฉยต่อเสียงของเราก็คือรัฐที่ข่มขืนเราโอ้ อีพระบาป เราเจ็บเจียนตาย มึงยังดีใจที่เราลุยไฟ มึงทำให้ สีดาเป็นเหยื่อ บนทินมัวหมองไม่ใช่ของเรา มึงนั่นแหละที่ข่มขืนเรา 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 มึงนั่นแหละที่ฆ่าเราตาย